ไปไม่ถึงฝั่งฝันที่ตั้งเอาไว้นะครับเซร์คิโอ บุสเกตครับโอ้โหเสียใจมากๆที่ทีมชาติสเปนครับตกรอบนะครับ เขาบอกว่าทีมชาติสเปนเนี่ยไม่ควรตกรอบแบบนี้นะมันง่ายเกินไปนะครับ จากนั้นของเซร์คิโอ บุสเกตครับมิดฟิลด์กัปตันทีมชาติสเปนเนี่ยบอกว่ามันเสียใจจริงๆนะที่เมื่อคืนแพ้โมร็อกโก0-3ในการดวลจุดโทษนะครับ สเปนมาในฟุตบอลโลกปีนี้ครับถือว่ามาจอดที่รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะเมื่อคืน 3 คนครับแข้งสเปนเนี่ยที่ยิงจุดโทษไม่เข้านะครับก็คือเซร์คิโอ บุสเกต ซาราเบียแล้วก็การอสซูเล่นะครับแล้วก็ตกรอบไปเลยนะครับ มาฟังคำพูดของเซร์คิโอ บุสเกตหลังจบเกมหน่อยเขาบอกว่า เราเนี่ยทำหลายอย่างเพื่อสมควรอยู่ในศึกเวิลด์คัพต่อไปและในช่วงท้ายเกมเรามีโอกาสและตอนนี้เรากำลังจากไปอย่างโหดร้ายที่สุดผมเสียใจจริงๆนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับมิดฟิลด์วัย 34 ปีอย่างบุสเกตเองก็ยอมรับว่าการพลาดจุดโทษถึง 3 ครั้งเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยสำหรับทีมชาติสเปนเขาก็บอกว่าท้ายที่สุดเนี่ยคุณพลาดจุดโทษ 3 ครั้งมันก็เป็นยากมากที่จะชนะสุดท้ายครับเมื่อถูกถามเกี่ยวกับอนาคตของเขากับทีมชาติสเปนหลังจากนี้ไปล่ะบุสเกตเนี่ยไม่ได้ตอบตรงๆนะก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือทีมไม่ใช่ผม มันเป็นค่ำคืนที่ยากลำบากและเราเนี่ยจะต้องลุกขึ้นสู้และใช้ประสบการณ์เพื่อฟุตบอลของเรามีคนรุ่นใหม่เนี่ยมากมายเลยที่จะได้รับประโยชน์จากสิ่งนี้มันจะช่วยได้มากและเราต้องเดินหน้าต่อไปนะครับอันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของเซร์คิโอ บุสเกตหลังจบเกมเมื่อคืนนี้พาทีมชาติสเปนไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับตกรอบไปซะแล้วนะโอ้โหเสียดายจริงๆนะครับ